ัญหาสิวหลุมสิวนะคะเนื่องจากที่เราปล่อยสิวไวนะ้นานเนาะทำให้หน่องกินเนื้อแล้วก็เป็นหลุมสิวเป็นสิวต้องเรียบจัดก,การนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดรอยสิวแล้วก็จัดก,การยากที่สุดแต่ไม่ต้องกังวลใจไปถึงแม้จะยากซีโอก็จัดก,การได้อยู่ <c oughs> เดี๋ยวมาตามต่อกันนะว่าหน้าหลุมสิวจะเรียบขึ้นอย่างไรนะคะเนี่ยหน้ามุมก็ย่งดี็ม้ยังดี ทำทันทีนะคะก็จะแดงแบบนี้นะคะเจ็บไหมคะไม่เจ็บเลยนะคะประมาณสองสามวันจะลอกออกเป็นขุยๆแล้วประมาณหนึ่งเดือนผิวจะฟูขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาตามกระตอกกันนะคะเดี๋ยวจะเรียกเน,นี่ยขนาดแต่ใครมีปัญหาเรื่องหนุ่มสิวรีบม,มาให้ครีโอจัดการเลยนะคะรีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดจุดน,นี้นะป,นประสบการณ์ยี่สิบปีถ้าไม่ดีก็ค,คงไม่ได้ป่ะปรึกษาฟรีทั้งอินบ็อกซ์เพจครีโอเลต้าระวังแต่ลอกเป็นแบบด้วยนะเด้อ